กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ประเทศหรือในประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสียงน้อยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้บ่าวเสียงได้มาบ้านนูนยางเนาะพี่น้อง ก็สิได้เอาเสื่อ มาให้เอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเอื้อยแก้วที่ว่าบ่าวเสียงได้ เอาคลิปของเพิ่นลงไปหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะกับข้าวนำเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าไปลุ้นนำกันเนาะว่าเพิ่นสิอยู่ เพื่อนหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ตอนนี้ก็บ่าวเสียงก็ได้มาฮอด บ้านเฮือนของเอื้อยเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็มากับพ่อเอื้อยเพิ่นอยู่พอดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่าวเสียงก็สิได้ขึ้นไปหาเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
อืม นั่งลง
โอ้ยอยู่เฮือนบ้านพอดีเลยเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
อืม แล้วสบายดีเอื้อย
ไปด
สีบายดี
อันนั่งลงดูล่ะนั่งลง
มาแต่อันจะมาแต่ใช้กินนี่ฮะ
มาแต่เกี่ยวเขารับจ้างเอาเขา
มาแต่เกี่ยวเข่าวะ
โดย
โอ้พอดีเขาว่ามามื้อนี้เขาจะเอาอันเสือมาให้เอื้อยนะ
โดย
เอาเสือกับเสือของหลายอย่างอยู่กับของน้องนั่นแหละ
โดยก็หมกเข้าใจได้หลาย
มีหลายขนาดอยู่
อ้ำอย่าแม่มนะลูกไอ้เขาเนี่ย
จำได้บ่เนาะนี่
เบิ่งดูบ่าวถามมันลูกล่ะ
จำได้อยู่บ่จำบ่าวดีบ่นี่
เบิ่งเบิ่งดูเบิ่งดูลูกล่ะเบิ่งดูเอาป้าอันนี้หันป้านี่เบิ่งเลยลูกเบิ่งนี่ เอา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 ถูหญ้าแล้วลูกถูหญ้าแล้วค่ะ
จำได้อยู่บ่
ถูหญ้าลูก
จำบ่าวได้อยู่บ่
เอาถูเออถู
โอ้ยเก่ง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 
ถู เอาเผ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 ากินลูกล่ะเผากิน
อืมเนาะ
เผากินลูก
กินข้าวกินน้ำเบิดแล้วบ่เอ้ย
กินแล้วกินแล้วก็ลงไปกี่ดิ
อ๋อเนาะ
อ้าวอายเฮ้ยนั่นลูกอายเบาแน่อายเบานะเบา
ไปเกี่ยวไปเกี่ยวข้าวรับจ้างบ่
ดูรับจ้างเอาเข่า
อ๋อ โดยโดยโดย
บ่ได้เอาเงินเอาคำนะเอาเข่ามากินแหละ
ข้าวไปเอาข้าวมากินเนาะเกี่ยวข้าวรับจ้างเอาข้าวเนาะ
ดู ดู
อืม
เฮาบ่มีไห้มีนาเด้
ใจบ่เสือนะครับ เจ้าใจเสืองามอยู่บ่
บอกบ่าวแล้วลูก
หืม
บ่เคยเด้
เอ้ยเนาะถอดเด้อ
บ่มีเงินซื้อเด้ลูก
ถอดเสื้อใส่เด้อเด้อใส่ให้บ้าเบิ่งดูได้
<laughs> เบิ่งดูนี่ฮะหมดโดยแข่ง
ใช้เบิ่งหาแข้งขานะ
อันยับไปหาบ่าวดู อืม
อ๋อเป็นหยังแข้งเจ้าเป็นหยังอันนี้ฮะ
อ้าวไปนั่งอันนั้นละพลาด พลาดได้จนหอดกระดูกเลยบ่ได้ใช้ใช้ยาได้นะฮะ
อ๋อเนาะ
แม่ก็หายาพุกปั่นใช้
อ๋อพี่น้อง
จนว่าเลือด
เพบักใหญ่เลยเนาะ
อืมจนหอดกระดูกเลย
อืม
เบิ่ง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 
เป็นนานนะบ่นี่
เมื่อวานมื้อซืนนี่
เป็นวานก่อนนี่บ่ เอายามียามีหยังใส่บ่นี่
บ่มี
ยาก็บ่มีใส่อีก
บ่
อ๋อมันสิบ่อันนั้นบ่อันนี้อักเสบบ่
บ่มี แหละ
เนาะ
นางเลิกขึ้นมา
แผลใหญ่ซ้ำ
จนเห็นน่ะก็เห็นน่ะกระดูกเลย
เจ้า
เอาเบิ้งลูกนี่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  เบิ้งนี่นี่นี่ อ่าเบิ้ง
เออเป็นหิวนมบ่เป็นหยังดอกเนาะ เป็นกินซะบ่เป็นหยังดอกเอ้ย ได้ดอก อืม ไอ้ข้าวได้มาให้น้ำบ่ยันว่าบ่มีข้าวมานะเอ้ย
อ่าถูถูเบาดูลูกล่ะถูเบาดูลูกล่ะนี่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 ขนมนี่ขนมนี่ลูกนี่นะถูเบาดู
อืม พอได้มานะ อาจสิใส่เสื้อเด้อใส่เสื้องามเบิ่งเด้อลูกหล่าเด้อ
อ่าขโมยเข้าใจดูลูกล่ะ อ่ะถูดูลูกล่ะถูดู อ่ะถู
อาใส่เสื้อเสื้อให้บ่าวเบิ่งเด้อ
นี่ถูนี่อืม
ตัวเก่าน่ะบ่ต้องใช้มันนี่ยามันนั่นได้
เอาลูก
โอเคเนาะพี่น้องก็เบาเสียงก็สิได้เอาเสื้อออกมาให้น้องเพิ่นใส่เนาะพี่น้อง
ไปจากนี่ลูกไปจากนี่ลูกล่ะนี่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 เพิ่งดูนะบ่าวเอายังไงนั่น
อืม
โอ้อีลาถูกแล้วลูกเด้อ
ได้บ่เนาะมีได้ใส่บ่เนาะนี่เบิ่งก่อน
ถู ติให้ร่ำให้รวยเด้อติ เอาเบิ่งลูกล่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อืม ใส่ง่ายเนาะเดี๋ยวเด้อ ตัวใส่เสื้อกล้ามบ่นางนี่ฮะ
เบิ่งบ่าวท่ามันเบิ่ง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 
นางดานี่ อาใส่เบิ่งอยู่อาใส่ให้ว่าเบิ่งอยู่ลูก
เบิ่งเบิ่งลูก
ถอดตัวนั้นออกเบิ่งอยู่อ่ะ พอดีไปยักหน่อยเนาะ
โอ้ย
อ๋ออาใส่เบิ่งอยู่ฮะเบิ่งอยู่เว้ย
ป้า นี่ใช่ละทุเด้อลูกเด้อ ทุ
ใช่
แต่เด้อ เบิ่ง ถูบ่าวเด้อทำเด้อ
อ่าฮะ
เออ ป้าอีหล่าได้เสื้องามลูกละ เบิ่งลูกมา
อืม
อ่ะนั่งบัดนี้นั่งลง
ใช่ใช่หันมาอยู่ หันหน้ามาอยู่ฮะ
ปิ้นหน้ามาลูก <laughs> นั่งลง
อ่าฮะ
อ่าถูบัดนี้ลูกล่ะถูนี่
เนาะ ทุจ้าอยู่ทุจ้าอยู่
ถูลูกล่ะ อืมตื่นตัวเอง
โอ้เพิ่นดีใจนะพี่น้องเพิ่นตื่นใส่เสื้อเนาะ
ดีใจ เออเบิ่ง
เออ
อันนี้บ่เคยได้อืม
อืม
มา ไอ้ลาถูก่อนลูกล่ะไอ้ลาถูก่อนอ่ะถูจะหน่อยบ่าวเอาขนมให้ถูนี่ลูก
ไม่แล้วบัดนี้เนาะ
ถูแล้วลูกล่ะ
<laughs> เอาบักหลานี่ใส่บังอยู่ฮะมีมีบ่
อาแกด้วยลูกล่ะ
เอาถอดรถถอดรถ
อืม
ถอดเสื้อโชว์รถ
ถอดลูกล่ะอืม
เออถอดรถเป็นยังดอก
เบิ่งดู
เออ เออ โอ้ใส่เสื้อเข้าไปแล้วรอแล้วบาทนี่เนาะ ได้อีกเนาะ
อืมได้
โอ้ยพอดีโอ้ยรอรอรอ
อืม
ใส่เบิ่งฮะหันหน้าขึ้นมาอยู่
อืม
อ๋อยืนลูกยืนเบิ่งอยู่ฮะยืนให้บ่าวเบิ่งอยู่
ยืนลูกอืมยืนยืนให้บ่าวเบิ่งลูก ป้า
โอ้พอดีเนาะอ๋อ
งามบาดนี้
อืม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 
และ
บ่ใส่อยู่นี่ละใส่อยู่นี่ละ กำลังใส่เบิ่งอยู่ฮะอ่ะสวมเขาได้แล้วบ่เป็นหยังดอก อืมแต่มันเป็นสีขาวเนี่ยเนาะ
ลำบากน้ำลูกเนี่ยลำบากเอาบ่ได้
อ่ะสวมใส่ได้แล้วจังถอดเอาก็ได้ข้างในน่ะใส่เบิ่งก่อนฮะมันพอดีบ่ อืม โอ้ก็ สีขาวเนาะ เปลี่ยนแล้วนี่
บ่จัก
อ่าเอื้อยนี่อยู่นี่เด้อของเอื้อยน่าจะอยู่มีมีลายโตอยู่ดอกนี่ฮะเอื้อยเลือกเบิ่งใส่เบิ่งเด้อ
โดย โดยโดย
นี่นะ บ่ได้ปลูกผักปลูกหญ้าบ่เอ้ย
ได้ปลูกอยู่
ปกตินี้ได้เฮ็ดอยู่บ่ปลูกผักปลูกหญ้ากินอยู่บ่
ปกติก็ได้ปลูกอยู่กันเร็วเวียกเร็วการ ได้ปลูกแค่นี้แหละ
เนาะ แล้วเวียกแล้วหยังบ่ได้เนาะ
โดยปลูกยามนี้มันน้ำมันบวมมันยังนะมันบ่งาม
อืม
มันตาย
ปลูกผักปลูก อันพวก
ผักกาดผักบัว
นี่แหละผักกาดผักบัวเนาะพอได้กินในครอบครัว
พอได้เก็บกินพอได้เคาะบ่ได้ขอหมู่
อืม อืมพอได้บ่ได้ซื้อบ่ได้หยังเนาะพอได้บ่ได้ขอหมู่
โดย โดย
อืมแม่นๆเอ้ยก็ดีเนาะ
โดย
ปลูกผักปลูกมะพริกมะเขือไปเนาะ
โดย
อืม
พอแล้วพอแล้ว ป้าลูกหล่ะ อ่ะถูกอ้ายถูกบ่าวลูกอ่ะ
อืม เพิ่นนอนน่ะบ่นี่
นอนแล้ว
นอนหากระตื่นบ่
นะคะก็ตื่นตื่นแล้วก็สวยหน้า
อื ม
พอแล้วลูกหล่ะ พอแล้วเลยเบาเลย
ใช่แล้วละนี่ใช่เลยมันเป็นหยังงามแล้ว ถอดใส่อีกรถ
นั่น หันบ้าเบิ่งอายนี่ห่ำก็ออกเลยฉุกขาด
อื้อหือ
ห่ำออก <laughs> ฉุกขาด <laughs> เบิ่งเบิ่ง บ่เคยใส่เลย
อายเนาะมามองเฮ้ยเขินอีกเฮ้ย ใช่ อ่า แก้มยังบ่หายบ่แก้มนางของนางฮะ
เอาหัวมันยังบ่ออก
โอ
แต่ว่าเขาบี้บเอาแล้วน้ำนองหั่นแต่ว่าหัวมันยังบ่ออก
แก้มก็ยังอันนั้นอยู่เนาะ
อืมยังไข่อยู่
มันยังเป็นหัวอยู่เนาะ
อืม
นี่แต่บ่เจ็บบ่นั่นเนาะเอ้ยเนาะ
บ่ให้
กลางค่ำกลางคืนนี่ก็
แต่ว่า ยันแต่
นอนสบายอยู่บ่
นอนสบายยันแต่พีสบายหั่นดอกการพีหูแข็งหูย่างหั่นยันมันให้มันเจ็บ
อ๋อ
พีสบาย
โดยโดย
มันบ่ได้เจ็บ ยันพี่หูแข็งโอ้ยขนาดผู้เฒ่าเขาก็ยังอยู่บ่ได้
อืมเนาะ เอ้ยยังสิไปทางใดอีกอยู่บ่
เอาไปเกี่ยวข้าวนั่น
ไปเกี่ยวข้าวอีกเนาะ
นะ
อ๋อ ผู้เอื้อยเรานี่เรา เป็นใบ้มาแต่เกิดบ่เอ่ย
แต่เกิด
อืมตอนนี้จักปีแล้วตอนนี้ฮะ
ว่าบ่ได้ สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีเนาะ โดยโดย อ๋อ อืม เดี๋ยวก็ได้เฮือนใหม่แหละเนาะ
โดย
อืมอืม
มีแห้งแหละ
มีก็มีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยเหลือก็สิได้
มีผ้า
ได้เฮือนใหม่เนาะเอ้ยเนาะ
โดย พอได้บ่ให้ลูกลำบากนะทั้งลูกทั้งเฮานั่นแหละลำบาก
โดยโดย
ลำบากเลยถ้าบ่มีบนอยู่ เวลาลมเวลาย่างแล้วก็อยากแล่นไปเฮือนหมู่ก็เจ้าบ่ก็บ่กล้าแล่นเจ้าปัด ลูกหลายคน
อื
เปื้อนเฮือนหมู่
ม โดยโดย ได้หลังใหม่ก็สิ สำบายอยู่ขึ้นเนาะ
สบายดี
มัน อยู่หลังเก่านี่มันก็ทรุดโทรมแฮงเลย
โอ้โห
ตามกาลเวลามันเลย
เบิ่งดูนาถวนมากะ นาถวนมากะเอาสาดบัง ทางล่างฮะ
พาอิหยังแหน่เนาะหลุดเบิดเลยเนาะ
โอ้ยหลุดหมดเลย
อืม แต่ก็ว่าเฮือนหลังใหม่ก็เพื่อสิแล้วนั่นก็นั่นอยู่เนาะ
ปี เยอะ
ผ้าไม้กันหลังคาเพิ่นก็สิ เนาะ ฝนตกมานี่ก็เปียกแล้วเด้นี่
เปียกแล้ว
อืม ก็นั่นเนาะเว้ยเนาะเดี๋ยวมื้อใหม่ก็น้องสิได้มาหาใหม่อีกเนาะนึงเห็นว่าพาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอะนะ
โดย บอกดูที่เอาชงเอาเสื้อมาให้ติความทุกข์ความยากติ
บ่าวสิกลับเลยเด้อบ่าวสิกลับบ้านเลยเด้อวันนี้เด้อ
อ่ะบอกบ่าวดูบอกบ่าวดู นี่นบนะลูกนบนะลูกนั่งนั่งฮะ
บอกบ่าวอยู่อ่ะบ่าวสิกลับแล้วบ่าวอยู่อ่ะ
ลูกถูดูลูกถูดู ถูดูเบิ่งบ่าวบอกกันถูดูถูยาดูอันเด้อ้ายถูแล้วลูกอ้ายถูแล้วนี่อีลากะถูลูกล่ะขอบใจหลายๆเด้อติเอาชงเอาเสื้อมาให้ติ
ฮะ เด้อเด้อเนาะ
เมื่อฮอดเฮือนฮอดชานติอย่าให้ลงเถาะลงทางติ
เจ้าเจ้า เนาะอืม
อ่ะ
บ่าวก็จะได้ขอกลับ
ก็หมกขอบใจหลายๆติ
ลากลับก่อนเนาะ กลับก่อนเด้อหำเด้อ
ที่ช่วยเหลือความทุกข์ความยากนี่แหละน้องเอ้ย
เจ้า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 เนาะเอ้ยเนาะมื้อนี้น้องก็ขอลาก่อนเด้อน้องเด้อ
โดย โดย
เจ้าสบายดีเอ้ย สบายดีเอ้ย
บายดี
เจ้าเจ้าเจ้า ก็หลังจากบ่าวเสียงได้ไปมอบเครื่องให้เอื้อยเพิ่นนั่นก็เนาะพี่น้องก็บ่าวเสียงก็สิได้ ขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ ขอบคุณทุกๆคนเนาะที่เข้ามาส่งกำลังใจให้บ่าวเสียงโดยตลอดเนาะก็ บ่าวเสียงก็สิได้ลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ